มาด้วยเรื่องของยาเสพติดนะครับตำรวจทางหลวงของด่านช้างไปจับหนุ่มก่อสร้างคือเขาเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งคือขับมา2คนนะครับปรากฏว่าคนหน้าเนี่ยก็คือคุณธีรพัฒน์นะครับซึ่งก็ขับรถมาตามปกติแต่อีกคนท้ายนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ครับ
คือมีท่าทีพิรุธตำรวจทางหลวงก็เลยขอหยุดตรวจหน่อยตรวจคนหน้าไปไม่เจออะไรไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีประวัติอะไรด้วยแต่ไปตรวจคนท้ายนะครับปรากฏว่าเจอยาเสพติด7เม็ดด้วยกันตอนนี้กฎหมายนะฮะครอบครองเพื่อเสพก็คือ5เม็ดอันนี้เกินมา2เม็ดคุณผู้ชมครับ
อืม ปรับล่าสุดเป็น1เม็ด 1 เม็ด
เป็น1 เม็ดแล้ว
1เม็ดเท่ากับผู้เสพฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นผู้ขายแน่นอนนะสำหรับคดีนี้และก็ไปตรวจสอบประวัตินะครับปรากฏว่าหนีหมายจับในเรื่องของคดีลักเล็กขโมยน้อยในพื้นที่สน.สายไหมด้วยครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็น พฤติการของคนที่พอเวลามันทำความผิดนะครับก็จะมีความลุกลี้ลุกลนอะไรประมาณนี้เนี่ยเห็นผิวเผินภายนอกเนี่ยดูไม่ออกแน่นอนก็เหมือนกับคนซ้อนท้ายกันไปทำงานตามปกติในไซต์งานก่อสร้างทีนี้ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงด่านช้างเนี่ยก็ออกตรวจตามปกตินี่แหละขับรถตามอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยจากกล้องหน้ารถนะครับเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนายคนนี้ดูเหมือนลุกลี้ลุกลนพอเห็นรถตำรวจขับตามรู้สึกว่าแปลกๆแล้วก็ดูพฤติการเหมือนคนกำลังเสพยาเสพติดมาทีนี้แน่นอนนะครับชายคนดังกล่าวเนี่ยผิดสังเกตก็เลยเรียกให้จอดนะฮะเพื่อขอตรวจค้นคนขับเนี่ยชื่อนายเอกนะครับตรวจค้นเนี่ยไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่ปรากฏว่าคนที่ซ้อนท้ายมานะครับทราบชื่อทีหลังก็คือนายธีรพัฒน์นี่แหละไปตรวจค้นนะครับปรากฏว่าพบยาบ้าประมาณ7เม็ดด้วยกันบรรจุอยู่ในหลอดพลาสติกสีเหลืองอยู่ในกระเป๋ากางเกงของผู้ต้องหานะครับก็นายธีรพัฒน์เนี่ยอายุ
อืม
27 ปีเองนะจริงๆเขาก็เหมือนประกอบอาชีพสุจริตทั่วไปนั่นคือทำงานก่อสร้างไซต์งานก่อสร้างทำขนปูนแบกเหล็กนู่นนี่นั่นตามปกติเลยแต่ทีนี้ปุ๊บปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพนะครับว่าตนเองเนี่ยซื้อยาเสพติดมาจริงๆมาจากพ่อค้าคนกลางนะครับที่ขายยาบ้าในพื้นที่ในอำเภอด่านช้างนี่แหละจริงๆเนี่ยซื้อมา10 เม็ดนะ ราคายาเสพติดคุณผู้ชมครับตอนนี้ราคาเม็ดละ50 บาทธีรพัฒน์บอก 50 บาทเองคุณ
อ๋อ ครับ
คือมันถูกมากจริงๆสำหรับธีรพัฒน์เนี่ยคือตอนแรกเขาซื้อมา10 เม็ดแต่เขาเสพไปแล้ว3 เม็ด นี่จังหวะที่จับอยู่เนี่ยคือยังมีอาการของการเมายาเสพติดอยู่นะเพราะเขาบอก
ก็อาจจะดีดๆใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยถูกจับไงคุณเพราะว่าดูท่าทางมีพิรุธคือเขาเนี่ยตั้งใจเสพยาเสพติดไอ้3
ฮะ
เม็ดเนี่ยที่ว่าเนี่ย150 บาทเนี่ยมาเพื่อที่จะไปทำงานการก่อสร้างพอเวลาทำก่อสร้างเนี่ยยกอิฐยกปูนยกเหล็กเนี่ยมันต้องอยู่กลางแดดมันต้องอาศัยความดีดนี่แหละคุณอั้นอย่างที่คุณบอกนะครับแต่เอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมลองคำนวณดูนะค่าแรงวันหนึ่งอย่างก่อสร้างเนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ผมตีว่า500 บาทละกัน แต่ว่ามีเสียค่ายาเสพติดไปแล้ว150 บาท เท่ากับคุณเนี่ยเหลือกินอีกประมาณ350 บาท เอาจริงๆก็ไม่ค่อยคุ้มเหมือนกันนะ
อืม
ทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วก็แบกเหล็กแบกปูนคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยตนก็เลยแน่นอนนะครับเสพยามา3 เม็ดโดนตำรวจจับเพราะว่ามีพิรุธนี่แหละแต่คนหน้าเนี่ยที่ขับรถมาด้วยเนี่ยรอดนะเพราะว่าไม่มีประวัติอะไรแล้วก็ไม่ได้เสพยาเสพติดมาด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไปตรวจปัสสาวะหรือเปล่านะแล้วจะพบยาเสพติดไหมทีนี้จากการสอบประวัตินะครับนายพิเชษฐ์คุณผู้ชมครับขออภัยครับนายธีรพัฒน์เนี่ยก็คือมีคดีหลบหนีมาด้วยนะครับเป็นคดีลักทรัพย์ในพื้นที่สน.สายไหมเราก็เป็นที่ต้องการตัวของตำรวจสายไหมด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเขาลักทรัพย์ยังไง คือธีรพัฒน์เนี่ยใช้วิธีการคือไปตามโรงเรียนกวดวิชาต่างๆทีนี้ก็จะมีผู้ปกครองใช่ไหมครับมารอรับบุตรหลานตามโรงเรียนกวดวิชามันก็จะมีบุตรหลานของผู้ปกครองบางท่านเนี่ยที่แบบติดเล่นหรืออาจจะแบบยังทำการบ้านไม่เสร็จหรือว่ายังคงเรียนอยู่ก็ยังเรียนไม่เสร็จนี่แหละผู้ปกครองบางท่านก็คือนั่งรออยู่ตรงบริเวณเก้าอี้ไม้หินอ่อนหรืออาจจะเป็นบริเวณเก้าอี้ที่อยู่ในโรงเรียนกวดวิชาต่างๆเขาก็จะเดินเข้าไปตามลูกว่าเอ๊ะเสร็จหรือยังนู่นนี่นั่นปรากฏว่าผู้ปกครองรายดังกล่าวเนี่ยก็พฤติการเดียวกันเลยครับก็คือรอลูกอยู่แล้วลูกเนี่ยก็คือยังเรียนไม่เสร็จเข้าไปตามแต่ว่าวางกระเป๋าสะพายข้างสีดำเอาไว้ข้างนอกปรากฏว่าในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดประมาณ
ครับ
13,430 บาท นี่เลยครับธีรพัฒน์สวมรอยไปนั่งข้างๆกระเป๋าละอาที่ตกเอาไว้นะฮะที่วางเอาไว้ดีกว่าทีนี้ปรากฏว่าก็หยิบกระเป๋าครับแล้วเดินออกไปต่อหน้าต่อตาเลยผู้ปกครองเด็กเนี่ยคือช้ำใจมากนะคือตั้งใจว่าจะเอาเงินนั้นเนี่ยไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกจ่ายค่าเรียนพิเศษให้ลูกแต่ว่าเงินเนี่ยมันลอยหายไปกับตาทีนี้จากพื้นที่สน.สายไหมครับที่นายธีรพัฒน์เนี่ยก็หลบหนีมาอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีก็มาทำงานไซต์ก่อสร้างนี่แหละก็ปรากฏว่าก็มีคดีติดตัวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถรวบแล้วก็จับกุมได้ทั้ง2คดีเลยนะลักทรัพย์แล้วก็รวมไปถึงข้อหายาเสพติดไว้ในครอบครองด้วยแล้วก็รวมไปถึงเสพยาบ้านะฮะ10
ครับ
เม็ดก็คือกลายเป็นผู้ขายแล้วเนาะตอนนี้
ถูกต้องนี่นะครับก็ถือว่าชัดเจนนะครับส่วนโทษแล้วก็พิษภัยของยาเสพติดทุกคนก็น่าจะทราบกันดีมันส่งผลทั้งต่อตนเองต่อครอบครัวต่อชุมชนต่อประเทศชาติของเราในภาพรวมนะครับยาบ้าเนี่ยออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทแรกๆมันก็จะทำให้ร่างกายตื่นตัวนะครับกลุ่มคนงานก่อสร้างมักจะใช้กันแต่ว่านะครับพอเสพหนักๆเนี่ยมันก็จะทำให้ใจสั่นหัวใจเต้นเร็วทีนี้เมื่อมันหมดฤทธิ์มันก็จะทำให้อ่อนเพลียทำให้การตัดสินใจช้าแล้วก็ผิดพลาด
อืม ครับ อืม ครับ
เกิดอาการประสาทหลอนก็ได้ เห็นภาพลวงตาหวาดระแวง คลุ้มคลั่งเสียสติ ถ้าเกิดว่าหนักๆก็คือถึงขั้นเป็นบ้าก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ
แต่เชื่อเถอะผมเชื่อว่านายธีรพัฒน์เนี่ยอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่1เม็ดนี่แหละเราก็เสพมาเรื่อยๆจนแบบ1เม็ดไม่ได้ผลละจนมา2ตอนนี้มา3แล้วนะครับในการทำงาน150
อืม
บาทไม่คุ้มนะได้เงินค่าตัวมาคุณผู้ชมครับห่างไกลยาเสพติดกันหน่อยแล้วกันครับ
ฮะ